ก็ก่อนออกไปนะคะ ขอเชิญทุกท่านชักภาพถ่ายภาพด้วยกันสักนิดนึงนะคะ ข้างบนนี้นะคะ ก็เป็นอิสระนะอยากยืนตำแหน่งก็ยืนนะคะ แล้วก็ออกไปอย่าลืมส่งแบบประเมินเพื่อรับทำไดที่ทุกท่านรอคอย จริงๆรู้ว่าที่นั่งอยู่คือรอทำไดนะคะ นี่ <laughs> แซวเล่นนะคะอาเชิญมี สนใจขอเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ มีไป
ครับมองกล้องสาม ขอบคุณครับ เดี๋ยวอีกรูปนึงนะครับ ครับ ครับเรียบร้อยครับ เฮนะครับ เดี๋ยวสักครู่เรา โอเคครับ หนึ่งสอง สามครับผม